รุ่นนี้นะครับถือว่าคุ้มค่านะครับไฮไลท์สำหรับตัวนี้นะครับจุดขายของตัวนี้รีโมทแบบใหม่ใช้งานง่ายๆนะครับผ่านคำสั่งเสียงรุ่นรหัสตัวนี้นะครับก็คือ ยู เอ หกสิบห้า CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะฮะหรือที่เราเรียกว่ารุ่นซีรีส์แปดของ Samsung ในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ
ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆ จาก Sahaphat TV นะครับ ขอบคุณครับ
Sahaphat TV สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ Sahaphat TV ที่รีวิวทีวีดีๆนะครับซึ่งในปีนี้เราจะมารีวิวทีวีรุ่นใหม่นะครับของแบรนด์ Samsung นั่นเองตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ Samsung นะครับรุ่นซีรีส์ CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นซีรีส์ล่าสุดของทาง Samsung ที่เป็นตัวของ Dynamic Crystal Color นะครับรุ่นทีวี CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับมีทั้งหมดอยู่ หก ขนาดนะครับก็คือ สี่สิบสาม ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า และ แปดสิบห้า นิ้วนะครับตัวที่เรารีวิวอยู่เนี่ยนะเป็น หกสิบห้า นิ้ว CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับหรือรหัสนะครับที่เรียกว่า ยู เอ หกสิบห้า CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นั่นเองครับผม ตัว CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของทีวี Samsung จากปีก่อนก็คือรุ่น BU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็รองลงมาจะเป็น AU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ไล่ไปเลยนะครับ A B C ซึ่งตัว C นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ สาม ของตัว AirSlim Series นะครับ ก็ทางผมจะเรียกว่าเป็นซีรีส์แปดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่น แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัว AirSlim Series แปด นะครับ ซึ่งจุดขายของซีรีส์แปดนะครับ ก็คือจะบางมากๆนะครับ ขาก็จะเป็นขาทรงสไตล์โมเดิร์นแล้วก็ตัวโลโก้ของตัว Samsung นะฮะ มันก็จะอยู่ทางด้านขวาล่างของทางตัวจอนะครับ ตัวโลโก้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณรีโมทด้วยทำไมต้องอยู่ทางขวา เพราะว่าเวลาที่เราใช้รีโมทนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะถนัดขวานะฮะ เวลาเรากดรีโมทไปที่ตัวทีวีนะครับ ตัว receiver สัญญาณของตัว Samsung นะครับ มันก็จะได้ถนัดมือแล้วก็อยู่ในฝั่งของตัวกดสัญญาณด้วยนะครับ จะได้รับสัญญาณได้อย่างชัดเจนนะครับผม ตัวซีรีส์แปด CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว Dynamic Crystal Color นะครับ ความความสมจริงของภาพเนี่ย ก็จะมีถึงพันล้านเฉดสีนะครับ ซึ่งทำให้ภาพมันสมจริง ภาพมันสนุก ภาพมันสดใสนะครับ แล้วก็จะมีตัว Crystal Processor ที่เป็น สี่ เค ก็จะเป็นชิปประมวลผล สี่ เค ที่สามารถที่จะทำให้เรารองรับภาพ โฟร์ เค เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือว่าตัวที่ไม่ใช่ โฟร์ เค เนี่ยสามารถ upscale ขึ้นมาให้มันดูมีมิติเหมือน โฟร์ เค มากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น Contrast Enhancer นะครับ เพิ่มความนุ่มความลึกให้สีสันให้แก่ภาพของตัวทีวีเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องของ HDR หรือเรียกว่า High Dynamic Range นะครับ มันจะเพิ่มระดับแสงของทีวีนะครับทำให้คุณภาพและสเปกตรัมนะครับมีความหลากหลาย เพิ่มความคมชัดในรายละเอียดของภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้มีจนถึงตัว HDR 10 plus นะครับผม จุดขายของตัวซีรีส์แปดนะครับก็จะเป็น โอ ที เอส Light นะครับ หรือเรียกว่า Object Tracking Sound Light ก็คือตัวนี้มันจะเป็นทำให้เกิดเสียงเสมือน สาม มิติ ปกติตัวทีวีนะครับลำโพงจะมีลำโพงซ้ายลำโพงขวานะครับ เวลาที่มีมอเตอร์ไซค์ในภาพนะมีวิ่งมาจากขวาไปทางซ้ายนะครับ ตัวลำโพงขวามันก็จะดังมาก แล้วก็เวลาวิ่งไปทางซ้ายเนี่ยลำโพงซ้ายถึงจะเริ่มดัง มันจะทำให้เหมือนมีมิติในการวิ่งจากขวาไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีเสียงเสมือนนะครับจากทางด้านบนของตัวทีวีเนี่ยยิงลงมาหาเรานะครับ เลยจะได้รับความรู้สึกของเสียงซ้ายเสียงขวาและเสียงด้านบนลงล่างนะครับ จะทำให้เป็นเสียงเหมือนสามมิตินะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จุดอื่นๆ เช่น Filmmaker Mode เอช แอล จี Hybrid Log Gamma ยู เอช ดี Dimming อย่างเช่น Tab View ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวทีวีซีรีส์แปดในตัวปัจจุบัน CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ลำโพง ยี่สิบ วัตต์เหมือนเดิม ซ้ายขวาอย่างละ หนึ่ง Channel นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ มีให้หมด สาม ช่องนะครับ ตัว หกสิบห้า นิ้วจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ นะครับ ตั้งแต่ตัว สี่สิบสาม จนไปถึงตัว เจ็ดสิบห้า นิ้วเนี่ยครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สาม ช่อง แต่ว่าเป็นซีรีส์ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ ทั้งหมด มีแค่ตัว แปดสิบห้า นิ้วที่เป็นรหัส ยู เอ แปดสิบห้า ซี ยู แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เท่านั้นนะครับ ที่ตัวเนี้ยจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ สาม ช่อง และเป็น สองจุดหนึ่ง ทั้ง สาม ช่องนะครับ ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี สอง ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตัวซีรีส์แปด CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวนี้จะไม่มีช่องต่อที่เป็น Component สาม สี่ นะครับ จะมีแต่ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวทีวี CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ เหมือนเดิม สี่สิบ สามถึงเจ็ดสิบห้า นิ้วจะมี refresh rate อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะฮะ ยกเว้นทีวี แปดสิบห้า นิ้วที่มี refresh rate จนไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเหมาะอย่างการเล่นเกมเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นี่จะเหมาะมาก แต่ว่า หกสิบห้า นิ้วตัวเนี้ยที่เราโชว์อยู่เนี่ยจนถึงลงไปจนถึง สี่สิบสาม นิ้วเนี่ยจริงๆจะเหมาะกับการใช้งานเป็น Home Entertainment ดูหนังฟังเพลง ฟังข่าว ดูบอลหรือว่าดูช่องฟรีทีวีต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับทางบ้านจะเหมาะกว่าเพราะ refresh rate อยู่ที่ ห้าสิบ ในส่วนของทีวีรุ่นนี้นะครับรีโมทก็จะเป็นรีโมทที่มีขนาดเล็กลงเหมือนปีก่อน แล้วก็เป็นตัวรีโมทโซลาร์เซลล์นะครับรีโมทตัวนี้จะมีฟังก์ชันต่างๆ ที่ใช้งานควบคู่กับการใช้งานอินเทอร์เน็ตและคำสั่งเสียงนะครับ เช่นเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มกดที่เป็นรูปไมโครโฟนนะครับ ซึ่งทำให้เราใช้งานคำสั่งเสียงจาก Bixby ของทาง Samsung ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเปิดแอปต่างๆ หรือพิมพ์การใช้งานคำพูดต่างๆ ที่เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษผ่านทางตัว Bixby ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ จะทำให้เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์นะครับ รีโมทก็จะมีขนาดเล็กเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้จะชาร์จแบตด้วยการวางคว่ำหน้าไว้นะครับ ให้ตัวแถบโซลาร์เซลล์ด้านหลังมันอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อรับแสงแดดจากภายนอกหรือว่าแสงจากในบ้านก็สามารถทำให้ชาร์จตัวรีโมทตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว ยู เอส บี-C นะครับ ด้านล่างที่เป็นตูดให้เราเสียบสาย ยู เอส บี-C ชาร์จเข้ากับไฟบ้านได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่เขาไม่มีสาย ยู เอส บี-C มาให้นะครับ แต่ว่ามันเป็นสายพื้นฐานของตัว Android ต่างๆ ที่เราใช้งานในบ้านนะครับ คิดว่าบ้านทุกหลังน่าจะพอหาได้นะครับที่เป็นสาย ยู เอส บี-C นะฮะ รีโมทตัวนี้ก็คือจะไม่มีถ่านแบบถ่าน สอง เอ สาม เอ เลยครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ในตัวให้เราชาร์จที่ตัวรีโมทด้วยโซลาร์เซลล์หรือ ยู เอส บี-C เท่านั้นนะครับสำหรับ ที วี CU แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งเหมือนกับตัว BU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ของตัวซีรีส์ปีที่แล้วนะครับ ความแตกต่างหลักๆ ระหว่าง CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ และ BU แปดหนึ่งศูนย์ ก็คือตัว CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยขาทีวีของเขานะครับจะมีทรงที่เป็นท่อนไม่มีความโค้งนะเป็นท่อนตรงๆ ซึ่งจะอยู่ระหว่างซ้ายและขวาของตัวทีวีเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว BU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ และ AU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับจะมีความโค้งเป็นเหมือนกิ่งไม้นะครับ ส่วนความแตกต่างระหว่างข้างในก็จะไม่มีอะไรมาก แตกต่างหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของขานะครับ แต่เชื่อว่าชิปประมวลผลของเขาในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่เป็นตัว CU แปดหนึ่งศูนย์ น่าจะมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีกว่า แล้วก็รองรับ โอ เอส Tizen ได้ยาวนานกว่าในตัวของ BU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะฮะ ทีวี Samsung นะครับ เช่นตัวรุ่น CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือ AirSlim Series แปด ตัวนี้จะสามารถใช้งานควบคู่กับ Slim Fit Wall Mount ได้นะครับ ซึ่งเป็นขาแขวนพิเศษของทาง Samsung ที่เอาไว้ใช้ตั้งแต่ตัว Series แปด ขึ้นไป หรือตัว คิว แอล อี ดี จะทำให้เวลาเราแขวนทีวีกับผนังเนี่ยจะมีความแนบชิดเข้าไปกับตัวผนังได้มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ทีวีเนี่ยเหมือนเป็นรูปติดผนังอยู่ แล้วก็จะช่วยทำให้ประหยัดพื้นที่ในการใช้งานด้วยครับผม ในส่วนของการใช้งานนะครับตัวทีวีนะครับก็จะเป็นการใช้งานแบบเป็น Smart Hub นะครับเราสามารถกดไปที่ตัวปุ่ม Home ตรงกลางของตัวรีโมทนะครับแล้วก็สามารถเลือกการใช้งานต่างๆ ที่เป็นแอปพลิเคชัน เช่น Netflix Prime Video นะครับ Disney Hotstar YouTube Apple ที วี นะครับแล้วก็ในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตได้นะครับ เวลาที่เราจะทำการเพิ่มหรือว่าโหลดแอปเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถเข้าไปที่รายการแอปพลิเคชันนี้นะครับ สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น วี ไอ ยู นะครับ iQIYI หรือว่าจะเป็นในประเทศไทยอย่าง เอ ไอ เอส Play ก็สามารถโหลดได้ในในนี้นะครับ โดยวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ให้เราขึ้นไปที่แถบขวาบนสุดที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับ แล้วก็กดค้นหาแอป ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะพิมพ์แอปต่างๆ ที่เราค้นหานะครับ เช่นสมมุติว่าผมจะ search ว่า เอ ไอ เอส Play ก็จะขึ้นอยู่ที่หน้านี้ เราสามารถที่จะกด ตัวแอปนะครับ แล้วก็กด ติดตั้งได้เลยครับ เมื่อครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่ติดตั้งนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นคำว่าเปิดนะฮะ เราก็สามารถกดเปิดเพื่อที่จะเข้าสู่แอป เอ ไอ เอส Play ได้เลยครับ ในการใช้งานคำสั่งเสียงในการเปิดแอปต่างๆของตัวทีวีนะครับ เราสามารถกดที่ปุ่มบนขวาที่เป็นลูกไมโครโฟนค้างไว้นะครับ หรือว่าการใช้งาน Bixby นี้ในการเปิดใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ด้วยคำสั่งเสียงนะครับ กดค้างไว้อย่างนี้ครับ เปิดไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกใน YouTube ในหน้านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกดู ไฮไลท์ต่างๆที่ขึ้นมาใน YouTube ได้นะครับ โดยการ search นะครับ หรือเราจะเข้าไปที่การ search นะครับ ด้านบนนี้ก็ได้ครับ แล้วก็พูดนะฮะ Three Man Down ตัววงนี้นะครับกับเพลงต่างๆที่เป็นมิวสิกวิดีโอก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานคำสั่งเสียงทั้งในตัวของ YouTube เอง หรือว่าเราจะใช้งาน Bixby ผ่านทางตัวไมโครโฟนด้านบนขวาของเราที่อยู่ที่ตัวรีโมทก็ได้เช่นกันนะครับ แอป Netflix นะครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มทางลัดในปุ่มล่างซ้ายที่ขึ้นว่า Netflix นะครับ กดตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น shortcut เข้าสู่แอปพลิเคชันของ Netflix ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากๆสำหรับสายใครที่ชอบดูหนังแอปสตรีมมิ่งนะครับ ในตัวปุ่มด้านล่าง สี่ ปุ่มก็จะมีตั้งแต่ปุ่ม Netflix ปุ่ม Disney Plus ปุ่ม Prime Video แล้วก็รวมถึงเว็บเบราว์เซอร์ที่เป็นตัวคำว่า World Wide Web นี้ครับ กดแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในหน้าเว็บเบราว์เซอร์เพื่อที่จะดูเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ ที่เราต้องการ search นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับทีวี SAMSUNG รุ่นใหม่ CU แปดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้นะครับผมมีทั้งหมด หก ขนาดนะครับ สี่สิบสาม ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า และ แปดสิบห้า นิ้วนะครับ ซึ่งตัวที่เราทำการโชว์อยู่จะเป็นรุ่น หกสิบห้า นิ้วนะครับ ราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับตัว หกสิบห้า นิ้ว แต่ตัวที่เขาจะนิยมกันมากที่สุดนะครับก็จะเป็นตัว สี่สิบสาม และ ห้าสิบห้า นิ้วนะครับในตลาดซึ่งตอนนี้ สี่สิบสาม นิ้วนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่วน ห้าสิบห้า นิ้วก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะแตกต่างกันไปตามช่วงของราคาและขนาดของนิ้วนะครับ ซึ่งในส่วนของทีวีรุ่นนี้นะครับผมแนะนำ CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เหมาะกับกลุ่มคนที่ต้องการดูแอปสตรีมมิ่งที่เป็น Home Entertainment เป็นหลักนะครับ เนื่องจากจะมีตัวฟังก์ชันของเสียงที่เป็นตัวของ โอ ที เอส ก็คือตัว Object Tracking Sound Light นะครับ รวมถึงในส่วนของตัว HDR 10 plus จะทำให้เราสามารถที่จะดื่มด่ำไปกับการดูทีวีและแอปสตรีมมิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Amazon Prime หรือ Disney Hotstar ได้อย่างเข้มข้นนะครับ ในส่วนของทีวี ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ในส่วนของคอหนังได้อย่างดีนะครับ รวมถึงดูข่าว ภาพยนตร์ ฟุตบอลลีกชั้นนำทั่วโลกนะครับ ก็สามารถที่จะดูผ่านตัวทีวีตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของคอเกมที่ต้องการ refresh rate สูงๆนะครับ อาจจะต้องไปตัว แปดสิบห้า นิ้วที่เป็น refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หรือจะเป็นในส่วนของตัวทีวีที่เป็น คิว แอล อี ดี นะครับ ขึ้นไปน่าจะเหมาะสมกว่านะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทีวี CU แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ในตัวใหม่ล่าสุดของทาง Samsung นะครับ ในส่วนของรายการ Sahaphat TV รีวิวทีวีนะครับ วันนี้ก็หมดเวลานะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากร้าน Sahaphat TV มีทั้งหมด หก สาขานะครับ เดี๋ยวจะทำการแปะลิงก์และสาขาไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจให้เราทำการรีวิวทีวี Samsung รุ่นไหน หรือทีวียี่ห้อไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีครับ